ฟังดีๆฝั่งละ1 ล้าน พี่ครับโทษนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำงานแล้วนะฮะผมจะเริ่มทำงานแล้วนะครับ โอเคครับพี่เชิญด้านนี้แป๊บหนึ่งแล้วผมจะเริ่มทำงานนะฮะ กติกา2 ใน 3สลับเลนทุกรอบนะครับ ฝั่งหมูหยองมีเงินเหลืออีก150,000ไม่มีคนจับ มีไหม โอเคผมใช้ทำงานนะครับพื้นที่ตรงนี้โอเคจบไปยังจบยัง จบยังเนี่ยจบยัง ยังไม่จบเอาเอสเดินให้จบเดินให้จบ จบยัง ให้จบไหม จบ ให้รับแล้วนะครับ ปิดแล้วปิดแล้วฝั่งละล้านครับไม่รวมโครงการอีก600,000ท่านผู้ชมย้ำนะครับใต้อุโมงค์ น้องนั่งเลยนั่งเลยเชื่อพี่นะครับเดี๋ยวข้างบนเขามองไม่เห็นพี่ น้ำเมื่อไหร่น้ำเมื่อไหร่ถ้าน้ำระวัง เดี๋ยวนะขอเอสเคลียร์ก่อนเอสเคลียร์ให้จบรอบนี้เลยนะรอบหลังไม่มีแล้วนะ โอเคจบยังบรรลุยังเอสบรรลุนะ โอเคจบแล้วนะเรื่องเงียบเรื่องเงียบอ้าว นั่งเลยฮะนั่งเลยครับพอแล้ว พี่เอ้ย ขอเปิดนะแต่ว่าขอเลยฮะลงมานิดนึงเดี๋ยวเวลานั่งแล้วผมชุลมุนโอเคได้ รันต่อไป 5 ทุ่ม 10 นาที เอา1 ชั่วโมงแล้วเอาเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงรันนี้นะ จะเริ่มต้นเบิร์นยางที่ 4 ทุ่ม 10 นาทีรันต่อไป 4 ทุ่ม 40 นาทีต้องเข้ามาเบิร์นยาง ครึ่งชั่วโมงรันละครึ่งชั่วโมง
สี่ทุ่มละ
4 ทุ่ม 45นะครับรันต่อไปรันที่2 4 ทุ่ม 45 อ่ะพี่ครับขอแล้วฮะรถจะไปแล้วนะครับโทษนะครับ
4 ทุ่มจะ 10แล้วเนี่ย จะได้เปิด
องครักษ์พิทักษ์เสาเชิญ ให้เกียรติลงมานั่งชั้นล่างเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาลงเดี๋ยวเขาลงโอเคเคลียร์รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะฮะ แล้วนั่งด้วยนะเพราะที่ยืนอยู่ก็บังไปนะเสื้อขาวอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเสียงหน่อย ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ตั้งใจ ขอเอง รู้เรื่องพี่ขอเถอะพี่ เอา เดี๋ยวนะ เบิร์ดครับ ใกล้เวลานะฮะ
อ่ะหมดหน้าที่กูแล้วเจอกันเลย
โอ้โหพี่เอ้ย
พี่เอ้ย เอาเลย
เอาลงลงมาเยี่ยมมา มาเลยมา
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ประวัติศาสตร์ไทยต้องการครับวงการแท็กเย็ดเค 36
ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับได้อีกหนึ่งครั้ง สักครู่นะ สักครู่นะอย่าให้เสียเปรียบนะครับคิดเอาเองนะครับอย่าให้เสียเปรียบนะครับเรื่องอุณหภูมิยางนะครับ ให้สองครั้งนะสองครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งต้องเข้าเส้นสตาร์ทอย่างเดียว คนดูหน้ารถพยาบาลถอยไปอยู่ด้านข้าง barrier เลยครับเกิดเหตุอะไรขึ้นรถพยาบาลจะต้องรีบออกนะ
ฝั่งโยอ็อฟหมดสิทธิ์ครับ
ทั้งหมดนะขอความกรุณานะครับ
ฝั่งโยอ็อฟเข้าไปครับ หมูหยองมีโอกาสกระชากอีกหนึ่งครั้ง
เข้าเลยครับเข้าเลย
เชิญครับ
ทันรันสองแล้วเพราะว่ารันแรกมันผิด
พี่เลี้ยง4 คนเท่านั้น4 คนเท่านั้น
เอาละครับ ไม่มีคนจับรถนะหาอะไรมาหนุนเลยนะทั้งหน้าทั้งหลัง หนุนอย่างเดียวไม่มีคนจับรถนะครับ
ไอ้ท็อปมาเว้ย บอกว่าเขาไม่รู้ เขาบอกว่าเขาบอกให้เดินไปบอกก่อนว่ารอแป๊บนึง กูเกรงใจเขาที่หายเลย
ไปดิ
เดินบอกว่าดิบอกว่าเดี๋ยว
นั่งเลยสองคนนั่งว่า
เขาว่าจะลงเท่าไหร่
จะปล่อยแล้วฮะจะปล่อยแล้วไม่ทันแล้วทุกอย่างไม่ทันแล้วนะครับ
ไม่ทันแล้ว
หนึ่ง สอง อัพ เริ่ม
ไม่ได้ แดกเวลา หยอกแดก
ทางขวา 13 8 8 4